ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมจ้า พาเด็กๆมาเล่นสระน้ำที่หนองคาย สวนน้ำอะไรนะ สวนน้ำฮีโร่ นี่มาเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน เออ หลุดก็ไม่ต้องใส่มั้ง ระวังเด้อ เขาไม่เข้านะลูก ระวัง ระวังด้วย เล่นน้ำน่ะ ไปขึ้นได้ อันนี้มันไม่ลึก อันนี้มันไม่สูง ลองไปเล่นดู
แม่ขอถ่ายรูปหน่อย แม่อย่าเพิ่งขึ้นไป กลัวมันสาดน้ำใส่ ไม่เอา หนูไม่กลัว หนูก็ไม่กลัว
ไม่เอา หนูไม่กลัวไม่ได้ หนูยังเล็กอยู่
เราเล่นพร้อมกันได้ไหม ได้ เดี๋ยวรอให้มันก่อน ถ้ามันกระโดดมันจะจมไหม ไม่
โอ้ย พากันม่วนคัก ได้เล่นน้ำ ขออย่างเดียวคืออย่าเป็นหวัดก็พอเล่นน้ำน่ะ พากันม่วนแล้วห้ามเป็นหวัด
อ้าว สไลเดอร์ สไลเดอร์ของที่เคยไปพอตอนน้องรู้เลย มันคนลืมเลย
เป็นสาวแล้วบางคน โอ้ มีกับข้าวขายนำตัวนี้นะ มีกับข้าวมีน้ำขายพร้อมกันนะ เอาละ ไปนั่งมองสาวแล้วพี่คุกกี้ เอา <laughs> ไปนั่งมองสาวแล้ว เอาผู้สาวก็เข้ามาใกล้ๆแล้วอะ ป้าตุ๋ยทำให้หน่อยว่าซั่นเขาว่า
อะไรนะ
เอาขึ้นแม่ ขึ้นเล่นสไลเดอร์น่ะ ไป เป็นได เป็นได